สวัสดีครับ
อุ้ยหิว
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ
ชิดด้านนี้พี่ขอ ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรกางเกงมันนี่ อ้าวงอด้วย เออเข้าไปดีเออ
เอาก็มาบอกกัน เอาไปนะ
ไปครับ
อ่ะมาอาโปวันนี้มาร่วมแสดงความยินดีกับการเปิดแถลงข่าวของผาราตรีมารีรัตติกาล
ใช่ครับมาแสดงความยินดีแล้วก็มามาดูไว้ของความสนุก แล้วก็ความลุ้นระทึกในความน่ากลัวจริงๆเป็นแฟนคลับบุปผาราตรีตั้งแต่เด็กๆนะตั้งแต่เวอร์ชันพี่พลอยเชอร์มานผมจำได้ว่าตอนนั้นไปดูในในโรงก็รู้สึกอุ้ยมันมันมีความ ไม่เครียดอยู่ในนั้น แต่ว่ายังผมชอบผีนะจริงๆแล้วผมยังไม่เคยเจอเป็นตัวตัวแต่ว่าอยากจะเจอก็เลยชอบไปดูหนังผีอะไรเงี้ยชอบความลุ้นระทึก
จริงปะเนี่ย
จริง
โบโบเกิดไม่ทันยุคนั้นเลยนะ
ๆอ๋อขอบคุณ
เออ
โอ้ทันลุคไหน
นี่โปทันยุคนี่เลยบุพาราตรีมา
เอาไม่อันนี้เลย
มาลีมาลีรัตติการ
อ่า
อ่า แต่ว่าแค่ไม่ได้มาร่วมแสดงความยินดีเท่านั้น
อ่า
พวกเราอาจจะไปโผล่อย่างนั้น อ่ะ
ครับ
โผล่อาจจะเป็นผี
มีโอกาสเหรอมีโอกาสเหรอ
โอ้ยมันมันต้องรอติดตาม เพราะว่าอันนี้มันคือหนังเรื่องที่สองของค่าย Be On Cloud ที่เขาได้เป็นส่วนหนึ่ง
อ่า อืม
ก็รอติดตามกันว่าแบบจะเป็นไง อันนี้เป็นหนังผีเรื่องแรกนะของ Be On Cloud
เออ แต่
อ่า
ครับ
หลายคนคาดไม่ถึงเลยว่าพอหนังเรื่องที่สองของเขาจะกลายเป็นหนังผี
ครับ ผมก็คาดไม่ถึงเหมือนกันครับเอาจริงๆจริงๆต้องบอกว่ามันถ้ามันมีอะไรที่มันเป็นจังหวะ
อืม
เหมือนที่พี่ปอนบอกครับมีจังหวะที่มันจะ
อืม
support คนในทีมหรือว่าอะไรที่เป็นเกี่ยวกับบันเทิงที่มันน่าสนใจมากๆก็พร้อมจะไป ไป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 ร่วมไปจอยเป็นเพราะอันนี้จริงๆเป็นการที่พี่ปอนไปจอยกับโครงที่มันมีอยู่อันหนึ่งอยู่แล้วแล้วก็ทำให้มันได้ดีที่สุดเท่าที่
อืม ใช่ พี่พิงลำมะเพิง
ครับ
ใช่
ครับ
หุย
มีโอกาสไหม
ไม่รู้เลย
คือ คือถ้าโผล่ก็อาจจะไม่ได้เยอะมาก เพราะว่าเราก็
ไม่รู้เลย
ให้ พี่เจตกับพี่วีวีเลยเขาเฉิดฉายไป
อ่า
ให้ตัวละครในนั้นเขาเฉิดฉายไป
ครับ
ของเราอาจจะแค่ไปแบบแบบแซมแซมไปเดินผ่านนะ
เออ
แต่นับเป็นหนังเรื่องที่สองผมเลยนะ
เออใช่แล้วเป็นหนังเรื่องสัก
ขอสามวิกูก็นับเป็นหนังเรื่องที่สองในชีวิตกูอ่ะอ่ะ
เป็นหนังของตัวเองแล้ว
เฮ้ยแบบเออเราได้เล่นหนังแล้วอะไรเงี้ย
พูดกับตัวเองนะ หนังเรื่องที่สองอ่ะ
นะมีชื่อไปติดใน ไอ เอ็ม ดี บี หน่อย
แต่ว่าจริงๆแล้วต้องบอกว่าผมยังไม่รู้เลยว่าจะเจออะไรในนั้นผมว่าคงเป็นน้ำหนักอะไรที่มันไปทำให้หนังมันเฮ้ยตลกขึ้นสนุกขึ้นหรืออะไรเงี้ยผม enjoy ยินดีครับ
ในใจเราอยากเห็นหนังเวอร์ชันนี้เป็นยังไงในความรู้สึกเราอยากเห็น
ไม่ได้คาดหวังเลยผมเอาโปรคิดว่าหนังเรื่องนี้จะเป็นยังไง
ผมว่ามันจะเป็นความความหลอนที่มันสนุก เพราะว่าคืออย่างอย่างอย่างแต่ละตัวละครที่ที่เขามาเล่นน่ะไออย่างแบบพี่ยัดหรือว่าพี่ต้าเฟสเฟ่อะไรเงี้ยหรือแม้แต่พี่ปอมแปมเงี้ยคือคือโปดูผลงานเขาตั้งแต่เด็กๆอ่ะแล้วโปรู้สึกว่าเขาเขาเป็นคนเฮฮาแบบธรรมชาติรวมถึงที่แบบว่าพี่สตาร์บัคอะไรพวกเนี้ยโปรู้สึกว่าเออมันมันมันน่าเป็นส่วนผสมที่ลงตัว เราอาจจะไป ดูความเครียดจากแบบพี่เจจากจากพี่วีเวเลตเนี่ยเสร็จปั๊บเฮ้ยเรามีตัวละครอื่นที่สร้างสีสันนะเออมันน่าจะ enjoy ทุกคนได้ยิ้มกันได้ เพราะถ้ายุคสมัยนี้มันเครียดกันมากแล้วแหละเราก็ต้องผ่อนคลายกันหน่อย
แต่ไม่ได้เป็นผีเป็นอะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะ
หมายถึงพี่ไมค์ อ๋อ
อยากเหมือนกันครับ <laughs> แต่ว่าจริงๆผมไม่ไม่ได้คาดหวังอะไรมากนอกจากความความแบบไปดูแล้วมีมีความสุขแต่แต่จะมีความสุขในแง่ของความแบบเฮ้ย ลุ้นกับผีหรือว่าเฮ้ยเนี่ยตลกจังเลยว่ะอะไรเงี้ยผมไม่ได้คาดหวังแต่ต้องมีความสุขผมเข้าใจว่าน่าจะคือมันดูจากสีตรงเนี้ยมันคงไม่แบบ
เฮ้ย
คงไม่ใช่อะไรที่มันแบบเครียดอยู่แล้วแหละครับ
แต่นี่คือภาพจริงนะอันนี้ภาพจริงเป็นภาพที่มองเป็น มุมเสยเออมันหลอนเหมือนกันนะ ร้องเพลงเฮ้ยเจ๋งมากพี่พี่บอยโกสิยพงษ์เขาเขาให้เพลงมายืมใช้
เออ
ครับ
แล้วบอกกันเรื่องนี้มีเพลงประกอบหลายหลายเพลงเหมือนกัน
เออนะหมายถึงเรื่องนี้เลยใช่ไหมใช่ใช่ใช่ก็ก็เท่าที่เท่าที่เขาเล่าให้ฟัง เท่าที่เขาเล่าให้ฟัง เราก็มาเป็นส่วนหนึ่งแล้วก็อย่างที่บอกเขาเป็นงานของ Be On Cloud ถ้าอะไรที่มันน่าจะทำให้ Be On Cloud เติบโตหรือว่าคนที่ชอบผลงานของพวกเราอ่ะมา มีความสุขก็ยินดีที่จะแบบโอเคมาซับ
อืม
จะเป็นเพลงที่มาเปิดหรือว่าเอามาร้องใหม่
support กันและกัน โอ้วันนี้ไม่รู้เลย
เราจะร้องสักเพลงไหม
ไม่ใช่โปรดิว
เออเราจะร้องสักเพลง
ไม่ใช่โปรดิวเซอร์หรือผู้กำกับไม่ทราบจริงๆครับ
ฉันนั้นไม่ได้มีเธออยู่ข้างๆเอ้ยเอ้ยเฮ้ยแต่เสียงเสียงเราก็ได้นะ
ไม่ทราบจริงๆ อ่าให้เขาร้องให้เขาร้องให้เขาร้อง
แต่แต่คอมจังหวะไหมไม่รู้
ไม่คอมไม่คอมไม่คอม
แต่อีกโปรเจกต์หนึ่งที่คุณเฝ้ารอเลยโปรเจกต์โปรเจกต์ชายของเรา
อ่านี่เราขายอันนี้
โปรเจกต์ชาย
ยัง
คือ
พูดได้เต็มที่
ไงชายยังไง
จริงๆแล้วเรื่องเรื่องบุปผาราตรีมาตีมาลีรัตติการเนี่ยมันมีความใกล้เคียงกับเรื่องชายตรงที่เขาเกิดในยุคใกล้ๆกัน
อ่ะ จริงๆตึกตึกได้ยินว่าสองห้าหนึ่งสามคือปีเจ็ดศูนย์ของชายเริ่มที่ปีหกเก้า
สองสองห้าหนึ่งสองของชายเหมือนกัน อืม
เก้า
หกเก้าในในคศนะครับหกเก้าจริงหกเก้ามันเป็นยุคที่แบบว่าช่วงช่วงแฟชั่นหรือช่วงการความฝรั่งอ่ะเข้ามาในไทยเยอะดังนั้น
ใช่
เราถ่ายที่ไทยพระนครก็จะมีอารมณ์ของความแบบ ผสมฝรั่งกับไทยเยอะมากมันเป็นเสน่ห์มากๆช่วงนี้
ใช่ แล้ว แล้วเราก็ถ่ายต่างประเทศด้วย คือต้องบอกว่าคือต้องบอกว่า จริงๆหลายคนก็รู้แหละว่าเขามีตรินแล้วก็ธันวาแต่ก็ต้องไปรอดูว่าตรินและธันวา ใครจะรับบทนั้นไม่ว่าโบหรือมายอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็มีทั้งนักดนตรีทั้งนักเศรษนักเศรษฐศาสตร์อะไรเงี้ยคืออย่างคือคืออย่าง part ของนักเศรษฐศาสตร์หรือคือเขาเป็นคนที่ sense การแต่งตัวหรือแฟชั่นทุกอย่างอ่ะเราได้ทีมที่น่าสนใจมากๆมารวมกันในไทย ซึ่งคิดว่าสิ่งนี้มันไม่เคยมีมาก่อนแล้วทุกคนไม่ว่าจะเป็นตากล้องหรือมุมภาพทุกคนมารวมกันแล้วเราเชื่อว่าทุกคนจะว้าวอ่ะรวมถึงแม้กระทั่งคนแต่งเพลงด้วยเพราะเขาแต่งเพลงให้ทั้งเซตเลยแต่งเพลงใหม่ซึ่งถ้าพูดชื่อมาเป็นเป็นคน
พูดเลยพูดเลย
ที่คนทั้งประเทศไทยรักกัน
พูดเลยไม่เป็นไรหรอก
ได้เหรอ
ไม่รู้ไม่รู้
<laughs> แล้วก็เป็นหนุ่มนักดนตรีเขาก็จะเป็น เป็นคนที่เขาชอบสไตล์การดนตรี มาแต่งให้กับนักดนตรี ก็ไม่ได้บอกนะว่าใครเล่นเป็นนักดนตรี
ครับ ก็จริงๆมันมีหลายนักมากกว่านัก
เออ
นักเศรษฐศาสตร์หรือนักดนตรีมันมีนักนั่นนู่นนี่เยอะกว่านี้เพราะจริงๆตัวละครหรือนักแสดงที่ติดต่อมาหรือพี่ๆบางคนเขาเสียเวลามา cast ซ้ำอีกรอบนึงเพราะเขาคิดว่าบทน่าสนใจเนี่ยมีเยอะมาก
ใช่
จริงๆมันมันมันสำหรับผมนะมันไม่ได้มันไม่ได้แบนขนาดเป็นแค่หนังโรแมนติกที่เราจะถ่ายเห็นพระนครเห็นเมืองไทยเห็น
อืม
ไว้ที่มันแค่สวยงามแต่ว่าตัวบท ตัว subtext ที่รองอยู่ในนั้นเนี่ยมันมีความที่แบบทำให้เรารู้สึก อืมขนลุกและประทับใจในหนังอันที่ผมอ่าน
ใช่
scenario นะแล้วก็ที่สำคัญคือ อย่างที่โบบอกไปเรื่องเพลงเป็นเป็น เป็นอะไรที่สำคัญคือมันมี key หนึ่งที่ผมผมแชร์ในเรื่องชายก็คือผมว่ายุคสมัยก่อนมันมี มันเป็นยุค high touch ไม่ใช่ไฮเทคอย่างเงี้ย
อืม
มือถืออะไรเอ่ยมันไม่ได้แบบสื่อสารกันง่ายแต่งั้นความละเอียดละเมียดแล้วก็เสน่ห์ของดนตรีเสน่ห์ของการเห็นไว้เสน่ห์ของการได้เจอกันการคุยกันมันคือสิ่งที่ทำให้ทุกอย่างโรแมนติก
ใช่
แต่ความโรแมนติกแบบเมื่อก่อนก็อาจจะต่างผมคิดว่าต่างจากสมัยนี้พอสมควรครับ
คือมันสวยงามนะ เพราะว่าเราเห็น ซีรีส์ต่างประเทศที่มาถ่ายที่ไทยอุ้ยสวยงามมากเลย เป็นมุมมองของเขาที่มองเข้ามาว่าไทยสวยงามนี้ แต่วันเนี้ย เป็นการที่คนไทยอ่ะเล่าความสวยงามของคนไทย ในแบบของเรา แล้วซึ่งคือมันงดงามมากตรงที่เราเราไม่ได้ทำซีรีส์ยาว แต่เราทำเสมือนว่า
สามสาม อี พี แค่นี้เหรอ
เป็นหนังที่มาไม่ไม่เราทำเหมือนเป็นหนังมาต่อต่อกัน แต่ทั้งหมดคือเรื่องเดียวกัน
ก็คือแค่แค่แค่นึกภาพถ้าเคยดู KinnPorsche มันมีมันจะมี character หนึ่งที่ผมเคยบอกว่ามันเป็นเหมือนกันเราทำโชว์โชว์หนึ่งโชว์สองโชว์สามโชว์สี่แล้วมารวมกันให้มันเป็นภาพใหญ่ที่ต่อกันดังนั้นหนึ่งตอนคุณดูปุ๊บ มันก็จะรู้สึกอิ่มฟูแล้วก็ไปอีกตอนนึงก็อิ่มฟูแต่ว่าวิธีการอิ่มฟูก็เป็นทั้งบทหรือวิธีการถ่ายทำ
อืม
location เองก็มีผล
ใช่
จริงๆ location เท่าที่เท่าที่ confirm และทราบมาแล้วเนี่ย มันมีหลาย location ที่
ที่ยังไม่เคยใช้
ที่เขาก็เขาสำหรับผมเขาก็เจ๋งดีที่สามารถไปไปไป
ใช่มันเจ๋งมันเจ๋ง
contact ถ่ายได้ครับ
ใช่ บาง
ประมาณ
บางที่คือเป็นสถานที่จริงที่เกิดเรื่องขึ้น
ครับ
แล้วเขาไม่เคยให้ที่ไหนถ่ายมาก่อน มันเจ๋งมากคือหลาย ๆ คนที่มาแสดงเรื่องนี้เป็นนักแสดงอยู่แล้ว แล้วเชื่อว่าทุกคนรู้จักขนาดบทเล็กบทน้อยคือเขาก็ยัง ยังมาจอยด้วยอ่ะ
ถ้าไม่เบรกพูดถึงเที่ยงคืนนะบอกก่อนเพราะ
เออเออ
ความพร้อมของเราตอนคุณไปถึงไหนแล้วว่าเออกับทำโปรเจกต์ที่ตอนนี้เราความพร้อมมากน้อยขนาดไหน
ความชายมันมีนี่มาก
ใกล้แล้วกำลังจะเปิดกล้องแล้ว
จะเปิดกล้องแล้ว
จริงๆใกล้ใกล้มากๆครับแต่ว่าเรื่อง
นับ นับเป็นอาทิตย์ได้
pre-production ก็ยังมีการทำไปเรื่อยๆเกลี่ยไปเรื่อยๆมันเสร็จจริงๆมันเซ็ตโชประมาณนึงแล้วแต่มีการ add on เอ่อ add on นะครับไปหลายๆอย่างที่มันคิดว่าเฮ้ยอันนี้น่าจะดีจะบทเหมือนวันก่อนผมนึกภาพคนบางคนที่น่าจะไป fit in แล้วทำให้คนดูเซอร์ไพรส์และประทับใจผมก็ ไลน์ไปบอกพี่ปอนเฮ้ยพี่น่าจะอย่างนี้ดีไหมลองติดต่อเขาไหมหรือเรื่องเพลงที่บอกจริงมันมีเพลง จริงๆมันเพลงเยอะมากคนที่มาทำเพลงประกอบ และคนที่มาทำเพลงเป็นซาวด์แทร็กก็คนละคนกันจริงๆซาวด์แทร็กก็ให้เอาง่ายๆก็คือพี่เจมนทนสำหรับผมและพี่ปอน
ใช่ อ๋อ เออใช่ใช่ใช่
คือพี่เจมนทนเนี่ยเขาเขา
เขาเขาเขาทำบอดี้ฟุตนี่
ใช่ด้วยความที่เรา Modern Food แล้วก็ sense ของ sense ของดนตรีแบบวินเทจที่ให้ไว้แบบนั้นเนี่ยผมว่า ในในภาพแรกคนแรกที่ที่เห็นก็คือพี่เจมนทน จริงๆเราหลายๆคนอาจจะจำภาพพี่เขาได้ว่าเป็นดาราที่หน้าตาดีและแสดงดีมาก
เออใช่ อืม
แต่ว่าหลังจากที่เขาเลิกเลิกทำตรงนี้หลักๆก็คือนักดนตรีโปรดิวเซอร์
ใช่ ใช่ใช่ใช่เขาจะมาจอยโปรเจกต์ด้วยแล้วก็
มันมีความน่าสนใจเรื่องดนตรีเยอะ
แต่ตัวมาเองก็มีความพร้อมในการทำงานแล้วนะเหมือนก่อนหน้านี้มีกระแสมีกระแสข่าวมานิดๆหน่อยๆว่าเรื่องความไม่พร้อมในการทำงานของตัวเอง
อ๋อจริงๆจริงๆมาแล้วแต่คนจะมองจริงผมพร้อมตลอด ไอ้ไอ้เรื่องกระแสข่าวว่าไม่พร้อมเนี่ยไม่แน่ใจว่ายังไงเพราะผมอาจจะไม่ได้เสพตลอดแต่ว่า ถ้าสุขภาพใช่มีผลเรื่องเรื่องเข่า ครับ
แต่ก็มีความรู้สึกว่าโอเคกับกับการทำงานตอนนี้
อะไรนะ
กับการทำงานที่จะกลับมาลุยงานหนักอีกรอบหนึ่ง
ก็โอเคแต่ว่าเข่าก็ยังเหลืออีกนิดนึงครับแต่ว่าในบทไม่ได้ไม่ได้มี action อะไรมากมายก็โชคดีครับ แต่ว่านอกนั้น
พอจะ พอจะห่างหายไปจากการทำงานไปนานทั้งคู่เนี่ยต้องปรับจูนกันเยอะไหมคะ
ก็ปรับจูนนะ
อืม
เราคือก็เหมือนพูดกันตามตรงอ่ะ
อืม
คือพวกเราโตมากแล้วแหละเราคงไม่อ้อมขนาดนั้นมัน
เอาเอาเอาโตหอมยาวมาก
มันก็คือแบบว่า
ยาวมากรู้สึกรู้สึกรู้สึกเพิ่งเพิ่งวันเกิดรู้สึกไม่อยากนับ
อ๋อโอเคโอเคมัน
ค่อนข้างโตค่อนข้างโต
คือมันก็ยากที่ปรับตัวเข้าหากันอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าโอเคคือความเป็น professional ที่เราทำงานด้วยด้วยกันมาในมุมของพวกเราสองคนก็ก็ปรับตัวไปแล้วก็เหมือนเรียนรู้เริ่มต้นใหม่ในวันที่โตขึ้นก็คิดว่าอันนี้จะเป็นอีกอีกหนึ่งโปรเจกต์ที่ ที่ทุกคนต่างจดจำ มายโปได้ อืมว่าแบบเฮ้ยเขาเขาโตขึ้นเขามีพัฒนาการจากคินพอชไล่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 กันมาจากมาแม่สวงก็จนมาถึงวันนี้ก็อยากให้ทุกคนติดตามในบท character ใหม่ๆ
จริงๆถ้าถ้าสรุปในมุมผมง่ายๆถ้าขายของเนาะ
ครับ อืม อืม
แล้วก็ชวนล่วงหน้าเลยก็จริงๆชายมันคืองาน craft งาน craft งานหนึ่งที่จะ present อัตลักษณ์ที่มีเสน่ห์ของไทยในยุคช่วง
อืม
หกเก้าเจ็ดศูนย์ ทำนองนั้นไม่ใช่แค่
อืม
vibe แต่มันคือ story behind it แล้วก็รวมไปถึงบทนักต่างๆที่มากกว่านักเศรษฐศาสตร์หรือนักดนตรีมันจะทำให้เรื่องราวต่างๆเนี่ยรู้สึกว่าเฮ้ยมันทำให้ทุกคน
อืม ใช่ใช่ใช่
nostalgia นึกถึงอดีตและมีความสุขกับปัจจุบันรวมไปถึงจินตนาการถึงอนาคตที่เราจะใช้ชีวิตประมาณนั้นครับ
อืม อืม ใช่แต่คิดว่าแต่คิดว่าบทนี้เหมาะพี่มายเพราะว่าตั้งแต่โปทำงานมาพี่มายคือ คิดว่าเป็นเป็นหนึ่งคนที่ โปรู้สึกว่าทำงานแล้วเข้ากันมากที่สุด
อืม
แล้วเขาก็ professional เสมอ
ครับ
รู้สึกว่าวันนี้พร้อมแล้วแหละ
แสดงว่ากระแสข่าวที่เคยงอนงอนกันก็คือ ไม่จริง
เฮ้ยมันก็ต้องมีบ้างนะ
เอามันเหมือนตอนนั้นที่บอกว่าลิ้นกับฟันแหมเคยเคยเคี้ยวเคี้ยวข้าวแล้วกัดลิ้นไหมอ่ะ
ใช่
อุ้ย
ไม่เคยอ่ะก็คือต้องให้อาหารทางใส่น้ำเกลืออะไรนะครับ
<laughs>
เป็นธรรมชาติ
บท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 หน่อย
ไม่เหมือนอย่างนี้เวลาเวลาด้วยความโตแล้วคุยกันตรงๆบางทีบางอย่างมันเห็นไม่ตรงกันเป็นต้นมันก็ต้องนิดนึงนะครับแต่เพื่อให้ได้
อืม อืม ใช่
result หรือว่าเป้าหมายดีดีที่สุดเดียวกันประมาณนั้น
ใช่ อืม
แล้วตอนนี้
การการตกลงกับการกลับมาเริ่มต้นใหม่ของเราครั้งนี้มีการตกลงกันยังไงบ้างว่าเอ้ยสมมติถ้าผิดใจกันแล้วเธอจะต้องบอกกับฉันตรงๆหรือว่าจะต้องอะไรยังไงมีการปรับแบบมีข้อไหนที่แบบเอออย่างนี้เลยเธอไม่พูดกับฉัน
โอ้ยจับมือไงจับมือเออมือไม่เอาแล้วนะไม่เอาแล้วนะ
เออไม่เอาเลยนะไม่พี่เลยนะ
ดีนะเฮ้ยแต่สุดท้ายคือพี่มายเขา professional มาก
เออ
แล้วแล้วโปก็รักในการทำงาน
อ่า
คือคิดว่าทุกคนต่างโฟกัสในสิ่งเดียวกันรวมถึงทั้ง Be On Cloud ทุกคนเชื่อว่าโอเคเราอยากได้ผลงานในในแบบที่มัน มันจะมันมันจะฝากไว้ให้ กับกับที่ที่เราเกิดมาอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือเป้าหมายรวมกันคือไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นคิดว่าพวกเรา มาชัวร์แล้วก็โตมากพอที่จะจะเดินทางร่วมกันได้
เอาจริงๆสำหรับ
แต่หมายถึงว่าก่อนหน้านี้คือรุนแรงเหรอแบบว่าโกรธกันงอนนานกันอย่างเงี้ยเหรอ
ไม่ไม่แรง ไม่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 แรงสำ
ไม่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 ก็ไม่รุนแรง
สำสำหรับผมกับโตก่อนผมคิดว่าไม่ไม่ได้รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่ขนาดนั้นแต่แค่แต่แค่จังหวะตอนนั้นที่เรารู้สึกเอ้ยมันมีหลายๆสิ่งแล้วผมหายไปนาน
ใช่ใช่ อืม
ด้วยด้วยข่าวเอยด้วยหลายๆอย่างด้วยงานที่มันเอาตรงๆก็ไม่ค่อยได้เจออยู่ในไทยในช่วงนั้นอยู่แล้วครับ
ใช่ ใช่ แก่แล้วไงก็ต้องรักษาเข่าบ้างเออมีบ้าง
ยังไม่แก่เองโอ้ยี่สิบหกเองเพิ่งเลยเบญจเพสมันเนี่ยเพราะเบญจเพสเข่าเลยเจ็บ
อ๋อ อ๋อโอเค เออโอเค
เรียกว่ามายกับอาโปก็พร้อม comeback แล้ว
พร้อมแล้วพร้อมครับพร้อมกลับมา enjoy กับทุกคนมีความสุขไปด้วยกัน
ครับลองดูจากงานแล้วก็ลองดูจากอื่นๆด้วย
เรา
ครับ
ครับน่าจะสนุก
แล้วเราทั้งคู่ได้บทเรียนเหมือนเอาบทเรียนมาใช้ยังกันยังไงใน
ที่ผ่านมา
อืม
การ
เรียน
ต่อไป
ความสัมพันธ์ครั้งใหม่นี้อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ยเหมือนเหมือนเราเกลียดกันเลยอะเดี๋ยว
เริ่มใหม่ไหมเหมือนเริ่มใหม่
เหมือน
เดี๋ยว
ทำไม
ไหมหรือว่า
เป็นคู่รัก
ล่ะ
ยังไง
แป๊บนึงเลยโทษนะ
เหมือนเป็นคู่รักเลยเนี่ย
ครับผมอะไรที่
เออ
กูกับมึงเกลียดกันใช่ไหม
ทำผิดพลาดไปแบบว่า ก็ขออภัยนะครับผม
เดี๋ยว เดี๋ยวเราเกลียดกันใช่ไหมไม่ได้เกลียดกันนะ
ไม่ได้ไม่ไม่ไม่ได้
โอเค
ไม่ได้เกลียดแกไม่เกลียด
ไม่คืออย่างนี้คือเราไม่ได้ทะเลาะกันแรงขนาดนั้นครับแต่ว่าด้วยได้มีอะไรพอมันมีจังหวะในการขอโทษผมรู้สึกว่าการการได้พูดกัน
เออ
รวมถึงหลายๆคนที่เป็นห่วงมันก็เป็นจังหวะที่ดีแค่นั้นเองแต่ว่าถามว่าลึกซึ้งในความโกรธเคืองมันมันไม่
ไม่หรอก
แต่ว่าส่วนเรื่องงานเป็นเรื่องที่ว่า จริงๆทัศนคติหรือว่า purpose เนี่ยมันอันเดียวกันอยู่แล้ว
ใช่
โดยเฉพาะชายเพราะชายไม่ใช่มีแค่เราสองคนหรือเดียวคำมีกระทรวง กระทรวงด้วยแล้วก็มีพี่ๆที่เราอยากจะ support
ใช่
โครงการที่ support product ที่มา tie-in เราก็เลยเต็มที่ที่สุดครับ
ใช่ก็ก็ก็คิดว่าพวกเรา คิดว่านี่เป็นหนึ่งเชื่อว่าทางพี่มายก็ก็รู้สึกเหมือนเหมือนกันว่าพวกพวกเราคือคนที่ทำงานและ sync กันมากซึ่งอีกเอ่ออีกไม่กี่อาทิตย์เนี่ยพวกเราจะเดินทางไปปารีส ใช่ก็เป็นการ
แป๊บเดียว
comeback กลับมาร่วมงานกันอีกครั้งแบบจริงๆจังๆแน่นอนพวกเราแบบว่า
ก็พร้อมพร้อมเสิร์ฟความคู่ความจิ้นเหมือนเดิม
enjoy กันอยู่แล้วอ่าพวกเราคือหนุ่มสามสิบที่ยังวิ่งได้เหมือนเด็กวัยรุ่น
เน้นอายุจากอายุเป็นเพียงตัวเลขลูกใช่ไหมครับอายุเป็นเพียงตัวเลข
อ๋อ เฮ้ยล่าล่าสุดผมไปงานเขาดาวเราเป็นงานเบียร์เบียร์ข่าวเขาดาวเนี่ยแล้วก็แบบมีน้องๆในค่ายเขาคงเมาแหละเขาบอกว่า
ครับ
นี่พี่พี่ฟังหนูนะคือหนูอ่ะ respect พี่มาก แต่ว่าพี่อ่ะหนูนับเป็นเหมือนพ่อเลยพ่อ พ่อพ่อฟังหนูนะแบบไปคิดใจว่าเฮ้ยสามสิบเรียกพ่อแล้วเหรอแบบเฮ้ยรู้สึกเออว่ะ แต่พี่ไม้คงเข้าใจความรู้สึกที่ดีแหละเพราะว่าผ่านมานานนะ
เอา
สวัสดีครับ พ่อพ่อแป๊บนึง
ขยี้จัง
โอเคพูดเบาๆว่าเจ็บ
ครับ
ก็ไม่ขนาดนั้น
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ครับ
ครับครับ
อ่านด้านนี้ก่อนก็ได้ครับ
อ่ะฟังหนูนะพี่ไมค์พี่อาโปกล้องหนูนะหนึ่งสองสามขอบคุณค่ะ
อะไร
น่ารัก
ขอกล้องนี้ต่อเลยค่ะหนึ่งสองสามกล้องนี้ด้วยค่ะ
พี่อยากได้ไปเหลือสั้นๆหนึ่งนาที
อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปหันมาก่อน
ครับผม
เรื่องวาเลนไทน์
เฮ้ยเราก็เลยเข้าเว้ยแล้วผมพร้อมครับหนึ่งสองสาม มือเธอเงาวันเข้าน้อง
ตรงนี้เลยก็ได้
โอเคครับผมหนึ่งสองสามขอบคุณครับโอเคจ้ะ
ไอ้สกู๊ปวาเลนไทน์
ยังไงนะครับ
ขออนุญาตหยิบไปดีกว่า
ให้มือฟังให้แทน
เล่นกล้อง
ตรงกลางมา เดินเดินหน้าขึ้นนิดนึงลูก
โอเค
แต่แต่
เสิร์ตก่อนไหม insert
เดินหน้าขึ้นอีกนิดนึงเดินหน้าขึ้นอีกนิดนึง อ่ากล้องตรงกลางน้องไป
นึกว่า นึกว่าต่อยมวย
น้องยกมือนะขอบคุณครับ
อ่าโอเค
โปรไมค์คะเดี๋ยวมองกล้องที่มีไฟหน่อยนะ
มองกล้องที่มีไฟ